สวัสดีจ้า มื้อนี้ขออนุญาตมานั่งเว้าในรถเด้อจ้า สิมานั่งเว้าเรื่องอันได้ผัวรวยนะคะ ได้ผัวรวยนะคะ พ่อใหญ่ลาวก็เกษียณแล้วล่ะค่ะ ก็ได้เมียสาวไทยนะคะ เอาเมียสาวไทยมานะคะ เฮ็ดวีซ่ามาอยู่นำกันนะคะ ก็บ่ได้จดทะเบียนอีหยังเลยค่ะ คันได้จดทะเบียนอีหยังนำกัน ก็มาอยู่นำกันนะคะ ผัวก็ให้เงินเดือนใช้นะคะ เดือนละ 30,000 ถึง 40,000 บาทนะคะ ให้เงินเดือนใช้ เมียก็ผู้งามงาม นมก็ท่อพี้ แอวก็น้อยๆ นมก็ใหญ่ๆ บัดนี้นมเป็นนม แอวเป็นแอว ดากเป็นดาก พี่น้องเอ้ย งามงาม สิเว้าสู่ฟังจ้ะ บัดทีนี้นะคะ ไปทำผม ไปเฮ็ดผมก็พาไปค่ะ ออกให้นะคะ เงิน 30,000 40,000 นี่คือให้ใส่ถุง หรือว่าให้เมีย ให้ผู้สาวนี่รับผิดชอบทางบ้านนะคะ เพิ่นก็สิบ่ได้รับผิดชอบให้ คือเพิ่นให้เงินเดือน 3 ถึง 40,000 นี่แล้วก็คือแล้วเลยนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายอยู่ต่างประเทศ พ่อใหญ่เพิ่นก็ออกให้หมดซุบาทนะคะ พ่อใหญ่ก็ออกให้หมดซุบาท พาไปเฮ็ดเล็บเพิ่นก็ออกให้นะคะ พาไปเฮ็ดผมเพิ่นก็ออกให้ ดูแลอย่างเจ้าหญิงเด้อพี่น้อง ไปไสก็ไปนำ ไปซื้อแนวกินไป คืออยู่นำกันตลอด 24 ชั่วโมง บ่มีเวลาสิออกไปอันนี้เจ้าของ ไปไสเขาก็ไปนำพี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วก็เป็นตาหนหวยหงุดหงิดนะคะ เบิ่งแล้วก็เป็นตาหนหวยหงุดหงิดนะคะ แต่ว่าข้อยบอกไว้เด้อ คันเจ้านั่นมาอยู่ต่างประเทศ คันเจ้าบ่เฮ็ดงานนั่น ผัวมันก็ส่ำเสื้อผ้า สามารถที่จะถอดเปลี่ยนยามใดก็ได้ คันเฮาเฮ็ดบ่ถูกใจเขา หรือเขาบ่ถูกใจเฮานะคะ แล้วเฮาก็เสียเวลาเปล่าๆ พี่น้อง เงินเดือนที่เขาให้เฮา 3-4 หมื่น มันก็บ่พอใช้ บ่พอสิเก็บย้อนพี่น้อง คันเฮามาอยู่ฮอดต่างประเทศแล้วนั่น ให้พยายามซ่อยเหลือเจ้าของเด้อค่ะ ให้พยายามที่สิไปข้างนอกเอง ไปซื้อแนวกินเอง ไปอิหยังเอง หาหมู่เองค่ะ หาเพื่อนเองค่ะ ให้เฮานั่นสามารถเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศได้นะคะ คันเฮานั่นเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศได้ เฮามีเงิน เฮาก็สิมีกำลัง สิกำลังให้เจ้าของนะคะ สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดก็คือเงิน มีเงินในบัญชีหลายปานใด เฮาก็ปลอดภัยหลายเท่านั้น อย่าสิไปเอาชีวิตไปฝากไว้กับผัว อย่าสิเอาชีวิตไปฝากไว้กับผู้ชาย ถ้าเกิดมื้อหนึ่งมันเบื่อเฮาขึ้นมา มันไปพ้อแม่หญิงที่งามกว่า นมใหญ่กว่าเฮา แอวกิ่วกว่าเฮา อายุน้อยกว่าเฮา คันมันถิ่มเฮาไป แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใด พี่น้อง เสียเวลาอยู่นำเขามา 5 ปี 10 ปี บ่ได้หยังค่ะ ได้แต่เงินเดือนที่เขาให้ 3 ถึง 4 หมื่น เฮาก็ใช้หมดเป็นรายเดือนไป ส่งกลับบ้านมันก็หมดแล้วนะคะ คันเฮาสามารถเฮ็ดงานเองได้ เฮ็ดค่ะ คันบ่ได้ไปเฮ็ดงานนั่นอิหยังก่อน นำโรงงาน นำร้านอาหาร คันเฮาขายของออนไลน์ได้เฮาก็ขาย คันเฮาเฮ็ดเฟซบุ๊กได้เฮาก็เฮ็ด เฮาเฮ็ดยูทูบได้เฮาก็เฮ็ดนะคะ เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันได้เงินค่ะ โดยที่เฮาบ่ต้องขอเขานะคะ เงินที่เฮาหาได้มันก็เป็นเงินเก็บของเฮานะคะ เงินที่เขาให้เฮาก็ถือว่าโชคดีนะคะ เฮาก็จะใช้จ่ายส่วนตัวกับใช้จ่ายทางบ้านนะคะ นี่ล่ะค่ะ ก็เลยมาบอกให้สาวๆทั้งหลายนะคะว่า สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเฮานั่นก็คือเงินนะคะ เงินเท่านั้นนะคะ ที่เฮ็ดให้เฮาปลอดภัย เงินเท่านั้นสิเฮ็ดให้ชีวิตเฮานั่น เวลาเฮามีปัญหาหยัง เงินเท่านั้นที่ซอยได้นะคะ คนอื่นซอยเฮาบ่ได้ค่ะ แม้แต่ผัวบางเทื่อมันก็บ่ซอยเฮาด้วยซ้ำไปนะคะ นี่ล่ะค่ะ บอกให้สาวๆ นะคะ คิดไว้ ผู้ใดที่ว่า เอ้ย ไปเอาหยังผัวฝรั่ง ผัวบ่เลี้ยง ไปเอามันเฮ็ดหยัง อย่าไปหาว่า มันบ่เลี้ยงน่ะดีแล้ว เฮาเลี้ยงเจ้าของน่ะมันดีที่สุดแล้วค่ะ